ลัคนาราศีพฤษภครับมาเช็คดวงรายเดือนกันครับในเดือน มกราคมปีหกเก้านะครับชาวพฤษภท่านใดไม่ทราบลัคนาสถิตหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจนดูที่ช่วงวันเกิดนะครับผู้ที่เกิดราศีพฤษภคือผู้ที่เกิด สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนโดยประมาณครับก่อนเข้าเนื้อหาครับขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีพฤษภ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับเป็นตัวเลขครับเป็นดาวแทนวาสนาดาววาสนาเองคือดาวพระศุกร์พฤษภนะพระศุกร์ตัวแทนดาวคือเลขหกนะครับพิมพ์เลขหกรัวๆเก้าตัวนะเลขหกรัวๆเก้าตัวแล้วก็ตามด้วยคอมเมนต์พรอันประเสริฐที่ท่านต้องการนะครับต้องการสิ่งใดพิมพ์สิ่งนั้นไปขอให้พรอันประเสริฐจงบังเกิดแก่ท่านนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ หกรัวๆเก้าตัว ดูที่สำหรับดวงการงานก่อนนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภเดือนมกราคมมีจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญด้วยส่วนหนึ่งดาวตัวตนหรือดาววาสนามีการย้ายราศีหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เจ้าเรือนกรรมราหูตำแหน่งเดิมนะเป็นเกษตราธิบดีพระเสาร์ยังอยู่นะส่งผลเรื่องของโชคลาภจากงานที่ทำอยู่ถือว่างานดีภาพรวมกว้างๆนะครับชาวราศีพฤษภ โดยในเจ้าเรือนที่เกี่ยวข้องนะครับเรื่องของเจ้าเรือนสุภาพพระเสาร์ยังอยู่ที่เรือนกรรมะครับฉะนั้นงานดีมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์มีความเจริญก้าวหน้า สุภาพคือชื่อเสียงความ สมหวังดังตั้งใจใครทำงานองค์กรงานประจำงานบริษัทนะครับคู่นี้ถือว่าเด่นมาก งานช่วงเดือนนี้ถือว่าภาพรวมกว้างๆมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์นะครับทำสิ่งใดมีเครือข่าย connection connection ดีนะครับแล้วก็ ทำอะไรก็มักสำเร็จเพราะว่าดาวพฤหัสบดียังคุ้มภัยนะ งานดีเงินดีนั่นเองครับ ส่วนมีดาวมากระทบอยู่บ้างนะดาวเจ้าเรือนวินาศดาวพระอังคารนะครับ แต่กลับเป็นเรื่องที่ดีนะในช่วงครึ่งเดือนแรกครับเขาเรียกว่าทำงานในอยากทำได้บางท่านได้ทำในสิ่งที่ไม่ชอบนะงานองค์กรงานประจำงานที่ต้องแก้หรือเป็นงานองค์กรงานส่วนรวมอาจจะไม่ใช่งานของคุณเองนะครับทำ มีคุณเข้าไปเกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหานะช่วงเวลานี้ดวงเข้มแข็งต้องไปช่วยเหลือคนอื่นนะงานตัวตนคุณดีอยู่แล้วนะครับส่งผลเรื่องของความก้าวหน้าได้นะต้องมองอย่างนี้นะมองว่าเหนื่อยก็เหนื่อยแต่มองความก้าวหน้าความสำเร็จนะถือว่าพิจารณาความดีความชอบก็เป็นของคุณนะครับ ดาวอาทิตย์เจริญพันธุนะยังตกอยู่ในมรณะอยู่ฉะนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ชอบหรือมาท่านในทำงานไม่คุ้นเคยนั่นแหละครับแต่นับจากวันที่สิบห้าเป็นต้นไปนะอาทิตย์ย้ายราศีนะมาเป็นเรือนสุภะฉะนั้นจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีนะนับตั้งแต่สิบห้าเป็นต้นไป แล้วก็พระศุกร์ก็ย้ายราศีด้วยนะตัวตนวาสนาคุณมาอยู่ที่เรือนสุภะฉะนั้นคุณเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ได้ดีในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับทำสิ่งใดก็ดูราบรื่นดู รู้สึกว่ามีความสำเร็จโดยง่ายไปหมดนะครับงานดีนะครับส่วนท่านใดที่เป็นผู้ประกอบการร้านค้าเป็นเจ้าของกิจการในเรื่องของการค้าการขายต้องบอกว่าครึ่งเดือนแรกอาจจะเหนื่อยกับลูกค้าอยู่บ้างแต่มันคุ้มค่านะครับ แต่คู่อาทิตย์อังคารเป็นคู่ตำแหน่งนี้เรียกว่าการค้าการขายต้องสื่อสารกับลูกค้าให้ชัดเจนนะครับอยู่เรือนมรณะแปลว่ามันจะสื่อสารผิดพลาดคลาดเคลื่อนเรื่องของผิดเดียวหรือว่ายอดรายได้อะไรต่างๆแต่ถือว่ายอดขายดีนะเพราะว่าด้วย ความที่ มีดาวช่วยเหลือคุณอยู่นะทั้งเรื่องของโชคลาภก้อนใหญ่จากการค้าขาย คำสั่งซื้อใหญ่ๆแต่ก็อย่าลืมความสัมพันธ์เรื่องของความถูกต้องด้วยแล้วก็เรือนปุตตะเนี่ย เจ้าเรือนปุตตะคือดาวพระพุธฉะนั้น ระมัดระวังการมีลูกน้องบริวารครับใครค้าขายนะลูกน้องบริวารจะสื่อสารผิดพลาดคลาดเคลื่อนได้นะครับการหา ลูกค้าด้วยนะปุตตะหมายถึงลูกค้าใหม่นะฉะนั้นลูกค้ารายใหม่คุณเอาใจใส่นิดหนึ่งครับจะส่งผลยอดขายที่ดีแน่นอน ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงซะดาวมารุมอยู่ที่เรือนสุภะสุภะคือความสุขสมหวังครับฉะนั้นอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับลูกค้าครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันมันเหนื่อยแล้วมันคุ้มค่าได้ยอดขายก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับธุรกิจกลุ่มที่ดีเลยด้วยนะเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็ทำได้อาทิตย์นะครับครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะปิดยอดขายได้นะครับใครขายบ้านขายรถยนต์หรือทำเรื่องของการเรื่องของเช่าก็ได้นะครับใคร ตั้งใจจะขายจะเช่าปล่อยเช่าก็ได้เงินก้อนนะครับเป็นเรื่องที่ดีมากเป็นเซลล์เป็นในหน้าช่วงนี้ปิดจ็อบครึ่งเดือนหลังได้เงินก้อนยิ้มได้อย่างแน่นอนนะครับงานดีมากนะครับโดยเฉพาะครึ่งเดือนหลังครับ ลัคนาราศีพฤษภนะครับมาเช็คดวงการเงินกันนะครับในเดือนมกราคมหกเก้าชาวพฤษภโดยธรรมชาติก็เป็นคนมีเสน่ห์เรียกทรัพย์อยู่แล้วครับดาววาสนาดาวพระศุกร์ช่วงเวลานี้ในครึ่งเดือนแรกอาจจะมองว่ารายได้หมุนเวียนนะครับเพราะพระศุกร์อยู่ที่เรือนมรณะเนี่ยมัน เงินมันก็ดีแต่มันเงินหมุนเวียนแล้วก็พระศุกร์ยังเดินเร็วด้วยนะเราเดิน ไปข้างหน้าเร็วขึ้นแปลว่าเงินหมุนเวียนดีแต่เพียงแต่ดาวคำว่ามรณะมันคือการ เก็บเงินไม่อยู่หรือว่าการหมดกินสิ้นเปลืองนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นยังเป็นเจ้าเรือนอริด้วยนะโดย ธรรมชาตินะแปลว่ามันมีเรื่องต้องจุกจิกจ่ายที่มันนอกแผนนะครับฉะนั้นรายได้ไม่ใช่กังวลแต่กังวลรายจ่ายนะครับอาทิตย์อังคารเป็นคู่นั่นด้วยปะทะเรื่องการเดินทางฉะนั้นอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับการเดินทางการซ่อมแซมรถรายวดยานพาหนะนะครับ งานองค์กรงานประจำงานบริษัทถือว่ารายได้คงที่และก็มีเกณฑ์เรื่องของรายได้พิเศษจากงานที่ทำอยู่ด้วยความวาสนาเป็น สัมภาเจ้าเรือนกัมมะเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับเรียกว่า มีคู่มิตรใหญ่เรื่องของมีโชคลาภเงินก้อนจากงานที่ทำอยู่นะครับเพียงแต่ นั่นแหละครับก็อาจจะมีเกณฑ์จัดสรรปันส่วนบ้างนะได้อะไรมาโดยง่ายมักมีความขัดแย้ง ดูแลเฉลี่ยคนที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับเรื่องของผลประโยชน์ส่วนท่านใดค้าขายต้องบอกครึ่งเดือนแรก ก็อย่าลืมนะรายได้ดีก็อย่าดูแลลูกน้องด้วยนะครับว่าท่านได้ซ่อมแซมนะ ซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ในการทำมาหาเงินหรือซ่อมรถในการประกอบสัมมาอาชีพด้วย ครึ่งเดือนหลังกลับมาดีขึ้นนะครับรายได้หมุนเวียนดีก็รายจ่ายควบคุมได้นะครับก็ดูวินัยการเงินส่วนบุคคลอีกครั้งแต่ถ้าเป็นการเงินธุรกิจในช่วงครึ่งเดือนหลังถือว่าดาวดีมากนะครับอยู่ที่เรือนสุภะเจริญสุภะก็ยังอยู่ที่เรือนการงานงานเจริญก้าวหน้าสุภะคือชื่อเสียงการค้าการขายได้ แปลว่ายอดขายมันมันมันเพิ่มขึ้นนะชื่อเสียงเพิ่มขึ้นยอดขายเพิ่มขึ้นตรงตามเป้าหมายที่วางไว้นั่นเองครับเรือนสุภะที่สำคัญพระศุกร์เนี่ยเป็นพระพุธเนี่ยเจ้าเรือนกระดุมพระ เรื่องการเงิน ครึ่งเดือนหลังมาอยู่ที่เรือน สุภาพแปลว่าเงินยอดขายมันไปได้ดีนั่นเองนะครับแล้วก็พระพุธพระศุกร์เนี่ยเป็นคู่มิตรใหญ่นะเรื่องของเงินคือว่าเงินเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีด้วยดาวอาทิตย์นะเรื่องของการค้าขายออนไลน์ครับครึ่งเดือนหลังส่งผลยอดขายที่ดี รายได้ดีมากนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายถือว่าครึ่งเดือนหลังควบคุมได้มองเรื่องของการแต่งหน่อต่อยอดทำธุรกิจได้นะยอดเงินส่วนเงินที่มาจากเสียงโชคเสียงดวงหรือลาภลอยโดยง่ายนะยังไงซะคุณก็เด่นอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะการที่พระเกศย้ายมากระตุ้นทรัพย์เรื่องของโชคลาภมีเงินก้อนมีโชคลาภเข้ามาโดยง่าย ลาภสักการะก็ดีจากงานที่ทำอยู่หรือว่าคือว่าของกำนันสินน้ำใจก็มีนะถือว่าการเงินโดยรวม ระมัดระวังครึ่งเดือนแรกนะครับครึ่งเดือนหลังกลับมาดีขึ้นนะครับ ลัคนาราศีพฤษภเช็คดวงโชคลาภกันนะครับในเดือนมกราคมปีหกเก้าชาวพฤษภนะครับเรื่องของดวงโชคลาภโดยรวมในช่วงเวลานี้พระฤหัสบดีครับเจริญโชคลาภแล้วก็ สิ่งใหม่ๆดาวพระพุธนะดูตามเดือนเลยนะครับแต่โดยทั้งเดือนเนี่ยดาวพระ พระฤหัสบดีเนี่ยเจ้าเรือนลาภะยังเป็นตำแหน่งดีนะอยู่ที่เรือนการเงินมีโชคมีลาภการเงินถือว่าเป็นเรื่อง ที่เด่นจุดเด่นของคนพฤษภเลยนะช่วงปีนี้แล้วก็ เดือนนี้ด้วยนะครับทำสิ่งใดถือว่าสำเร็จตั้งเป้ายอดขายลุยเลยนะแต่ถ้ามองเรื่องของโชคลาภลาภลอยนะถือว่าเด่นมากนะโดยเฉพาะนับตั้งแต่วันที่ห้ามกราคมพระเกศย้ายมาทับอยู่ที่เรือนลาภะมีเลขเก้าห้านะเป็นเป็นเลขหลักนะเลขเก้าพระเกศคือดาวบุญใหญ่ดาวคุ้มภัยให้กับคุณนะส่งผลเรื่องของโชคลาภโดยรวม ถือว่าโชคลาภดีมากนะครับเด่นอันดับต้นๆเลยนะ เรามาดูเรื่องของครึ่งเดือนแรกด้วยนะเลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงสำหรับชาวพฤษภเนี่ยมีโชคลาภครึ่งเดือนแรกเนี่ย ดาวพระพุธกระตุ้นทรัพย์นะครับ ครึ่งเดือนแรกก็คือเลขเกี่ยวกับอายุของคุณหรือว่าเลขเกี่ยวกับเอกสารการเดินทางของคุณนะ หรือว่าเลขห้านะครับแล้วก็ เลขโชคลาภคุณหลักเป็นเลขห้าอยู่แล้วเราพระพุธนี่เป็นเลขสี่จะเป็นห้า สี่ สี่ ห้านั่นแหละครับ แล้วก็ ครึ่งเดือนหลังครับสำหรับดาวพระพุธย้ายราศียกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนสุภะนะครับครึ่งเดือนหลังเนี่ย เลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงสำหรับชาวพฤษภคือเลขเกี่ยวกับคุณพ่อนะเลขเกี่ยวกับบุพการีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เพศชายที่คุณเคารพนับถือนะครับ หรือเลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดมารวมในหลักประจำเดิมฐานเดิมก็จะเป็นห้า เจ็ดแล้วก็สี่ เจ็ดนะครับคือเลขเสริมดวงของคุณในช่วงเดือนนี้นะครับถือว่ามีโชคลาภเด่นอยู่แล้วครับเป็นเป็นตัวเงินด้วยนะครับ และหากชาวลัคนาราศีพฤษภต้องการเสริมดวงด้านโชคลาภนะในเดือนนี้ช่วงครึ่งเดือนแรกครับควรไปกราบสักการะขอพรนะจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับ ทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายสิบเก้าบาทครับเลข กำลังของดาวพระพฤหัสบดีนะครับ ส่วนในครึ่งเดือนหลังครับหากต้องการทำบุญเสริมดวงด้านโชคลาภครับก็คือควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางนาคปรกครับ หรือทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายสิบบาทนะครับเลขกำลังของดาวพระเสาร์นั่นเองครับเป็นเทคนิควิธีขอพรมูแล้วได้ผลเรื่องของดวงโชคลาภสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภครับ ลัคนาราศีพฤษภมาเช็คดวงความรักกันนะครับในเดือนมกราคมปีหกเก้านะครับชาวพฤษภเป็นคนมีเสน่ห์อยู่แล้วนะครับช่วงเวลาในเดือนนี้เนี่ยโดยธรรมชาติดาวพระศุกร์มีเกณฑ์ย้ายราศีนะครับเรื่องของเสน่ห์ความรักแล้วก็คู่ครองคนรักครับดาวพระอังคาร ใน ตำแหน่งของดาวพระอังคารในครึ่งเดือนแรกต้องบอกว่า วันที่หนึ่งถึงสิบสี่ความรักโดยรวมนะว่าต้องคุยกันให้มากนะครับเพราะว่าพระอังคารตกมรณะเนี่ย แม้จะเป็นตำแหน่งที่เข้มแข็งก็เถอะนะครับใครที่มีแฟนมีครอบครัวมีคนรักอยู่แล้วเนี่ยครึ่งเดือนแรกหนึ่งถึงสิบสามเนี่ยคุยกันให้มากนะครับบางทีความที่ อารมณ์ใจร้อนหรือมรณะแปลว่ามัน ห่างเหินเดินทางหรือว่าหน้าที่การงานหรือเหตุผลอื่นก็แล้วแต่มันทำให้คุยกันน้อยลงนะ อยู่อย่างเงียบๆก็ไม่ดีแล้วของความรักคุยกันให้มากนะใครมีแฟนคนรัก มีเกณฑ์จะไม่เข้าใจกันด้วยอาทิตย์กับอังคารคู่วิวาทะ วิวาทะเรื่องอะไรก็น่าจะเป็นเรื่องของความรักหรือว่าเรื่องเกณฑ์พันธุมาถึงค่าใช้จ่ายในบ้านนะครับ คุยกันให้ดีคิดให้ดีก่อนพูดด้วยนะครับส่วนในครึ่งแรกวันที่หนึ่งถึงสิบสามเนี่ยคนที่โสดแนะนำให้รักตัวเองเป็นหลักนะครับ ต่อมาที่สิบสี่มกราคมเป็นต้นไปเนี่ยพระอังคารย้ายราศีนะสิบห้ามกราคมจะเห็นผลชัด อังคารย้ายมาเป็นตำแหน่งดวงมหาอุดในเรือนสุภาครับฉะนั้นความรักกลับมาดีพลิกฟื้นนะครับ ใครที่มีครอบครัวมีแฟนคนรักอยู่แล้วเนี่ย ความรักกลับมาดียิ่งยิ่งขึ้นไปเลยว่าความรักที่สุขสดชื่นนะครับสนับสนุนชื่อเสียงสนับสนุนเรื่องของการทำมาหาเงินด้วยนะครับแล้วก็ พระอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนแปลว่าจะเข้าใจกันดีปัญหาเก่าๆเนี่ยสามารถเคลียร์กันได้นะพูดคุยกันให้มาก โดยเฉพาะเรื่องของการทำมาหาเงินนะครับความรักกลับมาดีขึ้นฟื้นขึ้นนะครับความรักแบบอุปถัมภ์ช่วยเหลือกันแล้วก็เป็นข่าวดีส่วนท่านใดที่ยังโสดตบอดดวงพลิกเลยนะครับตั้งแต่สิบห้ามกราคมเป็นต้นไปนะคำว่ามหาอุดแปลว่าสุดมงคลมหามงคลก็มีโอกาสพบรักนะเดือนสุภาพแปลว่าพบรักกับผู้ใหญ่พบรักกับคนอายุมากกว่าแต่สุภาพเป็นมหาอุดเนี่ยแปลว่าจะพบเจอกับคนรวยพบเจอกับคนที่ค่อนข้างดวงสมพงษ์ส่งเสริมชะตานะครับ แล้วก็เจ้าเรือนปุตตะก็ย้ายตามอีกนะครับก็แปลว่าก็ดวงชะตาเรื่องของความรักหรือเนื้อคู่ถือว่าเปิดค่อนข้างสูงนะครับ เจ้าเรือนพระพุธเนี่ยยังเป็นเจ้าเรือนการเงินอีกฉะนั้นก็ชัดค่อนข้างชัดเจนเลยว่าพบเจอกับ คนที่มาส่งเสริมเรื่องของการเงินหรือพบเจอกับคนมีเงินก็เป็นเรื่องที่ดีก็ใช้ระยะเวลาพิสูจน์อีกครั้งนะครับนับตั้งแต่ วันที่สิบห้ามกราคมนี่คนโสดในข่าวดีรออยู่เลยนะครับความรักก็เป็นเรื่องของคนสองคนใช้เวลาระยะเวลาพิสูจน์นะครับ